เอาละครับผมสวัสดีครับทุกคนอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองอยู่กันใน map ตามหาชิ้นส่วนของเจ้า Skibidi นะครับทุกคนก่อนจะไปรับชมก็เหมือนเดิมนะอย่าลืมตั้งใจรับชมกันด้วยนะไปกันเลยจืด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 มีให้เราเก็บเลย1อันแต่เก็บไม่ได้นะอันนี้เราไปดูอันอื่นกันดีกว่าทุกคนไปกันเลยโอ้โหเจ้าตูบใจเย็นนะเจ้าตูบโอ้โหใช่แล้วล่ะเจ้าตูบมาไล่เราด้วยล่ะสตีฟเราทำยังไงกันดีสตีฟเราต้องตามเก็บนะแล้วก็หนีเจ้าตูบด้วยนี่ไงชิ้นส่วนเจ้าตูบมาดูกันเลยมาดูกันเลยมาดูกันเลยนี่ไงชิ้นส่วนเจ้าตูบโอ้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 สวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อนฉันเจ้าตูบเองฉันเจ้าตูบเองมาเลยมาเลยมาเลยไปกันเลยไปกันเลยได้เลยได้เลยได้เลยไปกันเลยไปหาชิ้นส่วนตัวใหม่กันนะทุกคนปึ้งกดไปแล้วกดไปแล้วนี่ไงจุดให้เราเข้าไปข้างในเหรอโอ้โหไม่ได้ซะด้วยสิเราเปลี่ยนที่กันเลยดีฝ่าปึ๊บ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 ไปเลยไปเลยไปเลยนี่ไงมีให้เรากดเข้าไปด้วยสู่ทะลุมิติเลยนะครับทุกคนไปเลยปึ้งทะลุมิติมาแล้วตรงนี้ให้เราเก็บเต็มไปหมดเลยล่ะทุกคนเก็บชิ้นส่วนแรกก่อนเลยปึ้งโอ้โหเจ้าหมีน้อยเหรอเนี่ยเป็นเจ้าหมีน้อยโคอาล่าแน่ๆเลยทุกคนดูสิโอ้โหอย่างเท่เลยจริงๆจืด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 ใช่แล้วล่ะเท่สุดๆไปเลยเราไปหาชิ้นส่วนอื่นกันเลยนะหาให้ได้เยอะๆเลยนะได้เลยได้เลยหาเลยหาเลยนี่ไงนี่ไงทางให้เรากระโดดกระโดดเลยจึงจึงจึงโอ้ตรงนี้ให้เราเก็บด้วยกับพึ่งนะอย่าพึ่งนะเก็บเลยปึ้งโอ้โหเจ้าตัวอะไรล่ะเนี่ยใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับทุกคนว่าตัวอะไรบ้างเราไม่ค่อยรู้เลยล่ะว่ามีตัวอะไรบ้างนะรู้แต่ว่าเราต้องเก็บให้ได้มากที่สุดเลยล่ะสตีฟใช่แล้วล่ะใช่แล้วล่ะลองแปลงร่างเป็นตัวนี้หน่อยสิได้เลยถืออะไรแล้วเนี่ยระเบิดโอ้โหฟักทองยักษ์เจนจระเข้แน่ๆเลยล่ะทุกคนต้องเป็นจระเข้แน่ๆเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเท่มากๆเลยขอเก็บตัวต่อไปก่อนนะนี่ไงเจ้า Skibidi Skibidi อะไรล่ะเนี่ยโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ Skibidi อะไรล่ะเนี่ยขอดูหน่อยสิโอ้โหไม่ทันแล้วหายไปเฉยเลยเราไปหาดูตัวอื่นกันดีฝ่าตรงนี้ไงเก็บเลยปึ้งเป็นตัวอะไรล่ะเนี่ยใครรู้คอมเมนต์บอกกันได้นะครับตัวเล็กจิ๋วน่ารักสุดๆไปเลยล่ะใช่แล้วล่ะน่ารักสุดๆไปเลยเราหาตัวใหม่กันเลยนะได้เลยได้เลยนี่ไงแล้วนี่คืออะไรล่ะเนี่ยโอ้โหดูสิโอ้โหไม่มีให้เราเล่นซะด้วยแล้วเราจะเล่นยังไงล่ะเนี่ยโอ้โหหาไม่เจอหาไม่เจอไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลยหาไม่เจอหรือเธอไม่มีโอ้น่าจะไม่มีนะเนี่ยแต่เราไปทางนี้กันเลยนะปึ้งกระโดดเลยจึงปึ้งเราจะเก็บตัวนี้เราจะเก็บตัวนี้ทำไมเก็บไม่ได้เราโอ้โหเก็บหน่อยสิเก็บหน่อยสิเราไปเก็บที่อื่นกันเถอะเก็บที่อื่นกันเลยเก็บที่อื่นกันเลยไปเลยไปเลยไปเลยโอ้นู่นนู่นนู่นแล้วตรงนี้เป็นทางอะไรเลยเนี่ยให้เราเข้าไปอีกแล้วตรงไปกันเลยนะฟิวไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลยนี่ไงเปิดประตูเข้าไปเลยจึงจะมีอะไรรอเราอยู่จะมีอะไรรอเราอยู่นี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 ่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ดูกันเลยดูกันเลยดูกันเลยทุกคนปึ๊บปึ๊บเก็บได้ไหมเก็บได้ไหมเก็บไม่ได้ด้วยโอ้โหทำไมล่ะเราอยากเก็บนะเนี่ยเก็บได้แล้วเป็น Skibidi หัวปลาเหรอเนี่ยโอ้โหขอดูหน่อยนะขอดูหน่อยนะ Skibidi หัวปลาแน่ๆเลยไหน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 ขอดูหน่อยขอดูหน่อย จืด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 ไม่ได้แฮะสงสัยจะแย่แล้วล่ะทุกคนเราหาตัวใหม่ไม่ได้เลยล่ะ Skibidi หัวปลาก็หาไม่เจอนะทุกคนโอ้โหแล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะเนี่ยเราหา Skibidi หัวปลาไม่เจอแต่เราเจอ Skibidi ตัวนี้ล่ะทุกคนโอ้โหดูสิมีแขนหลายแขนเลยล่ะทุกคนแต่มีขาเดียวนะทุกคนเท่สุดๆไปเลยเท่มากๆเลยล่ะใช่แล้วใช่แล้วเท่สุดๆไปเลยเราเก็บตรงนี้ก่อนเลยปึ้งเป็นอะไรแล้วเนี่ยขอดูหน่อยนะจืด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 ไหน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 ขอดูหน่อยขอดูนี่ไงเจอแล้วโอ้โหเป็นหุ่นยนต์เหรอเนี่ยหุ่นยนต์คู่กับอะไรล่ะเนี่ยโอ้โหเท่จริงๆเลยเท่มากๆเลยไปตามทางกันต่อเลยนะทุกคนนี่ไงมีให้เราเก็บอีกแล้วเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยปึ้ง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 ตรงนี้ให้เราลงไปในท่อเหรอแต่เราไม่ลงท่อนะเราจะเก็บตรงนี้เราจะเก็บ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 เราเก็บไม่ได้หรอกเราไปกันเลยไปที่อื่นกันเถอะได้เลยไปที่อื่นกันเลยนะสตีฟนี่ไงเก็บได้ไหมเราโหเราอยากเก็บตรงนี้จังเลยไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลยจืดจืดจืดมีให้เราเก็บตรงนี้อีกไหมปึ้งเก็บไม่ได้ด้วยแล้วเราก็ไปทางนี้กันเลยนะไปกันเลยไปกันเลยทุกคนยูฮูขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยโอ้โหตรงนี้ตัวอะไรละเนี่ยอย่ามาวิ่งไล่เรานะโอ้อย่านะอย่านะหมายกอดหมายกอดอย่านะอย่านะตรงนี้ให้เราเก็บหนึ่งอันปึ้ง Skibidi ปึ้งแล้วก็เก็บหนึ่งอันเป็นเจ้าชายราชาโจรสลัดแน่ๆเลยทุกคนไปเลยไปเลยตรงนี้ให้เราเก็บเต็มไปหมดเลยดูสิดูสิโอ้โห Skibidi สองหัวก็มีไหนขอดูหน่อยนะขอดูหน่อยปึ๊บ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 โอ้โหหัวโจรซะด้วยหัวโจรหัวโจรนะทุกคนโอ้โหโอ้โหโอ้โหเปลี่ยนร่างกันเลยนี่ไงเก็บอีกอันนึงตัวอะไรก็ไม่รู้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหมีหุ่นยนต์ด้วยหุ่นของเล่นเต็มไปหมดเลยล่ะทุกคนดูสิเจ้าหมีน้อยกลายเป็นเจ้าหมีน้อยนะทุกคนยูฮูเจ้าหมีน้อยนี่เองเจ้าหมีน้อยนี่เองอ่อนแอจริงๆเลยยูฮูเราไปกันเลยนะไปตัวแบบนี้แหละเราขอหนีก่อนเราขอหนีก่อนเก็บเลยตรงนี้ปึ้งเป็นเจ้าแมวน้อยน่ารักโอ้ตรงนี้กดปึ้งเก็บเลยเก็บเลยเราต้องเก็บให้ได้มากที่สุดเลยล่ะทุกคนปึ้งเก็บเลยรัวๆเก็บเลยรัวๆโอ้ไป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 นี่ไงเปิดประตูเข้ามาแล้วปึ้งโอ้โหเป็นเจ้าน้ำกิมเม็กเชคแน่ๆเลยโอ้โหเก็บหน่อยนะขอดูหน่อยโอ้โหดูสิทุกคนดูสิอย่างเท่เลยจริงๆด้วยกระโดดปึ้งหัวมงหัวมงหัวมงโอ้โหโอ้โหตรงนี้ให้เราเก็บตรงนี้ให้เราเก็บเก็บเลยเก็บเลยนี่ไงคุณยายเป็นคุณยาย Skibidi นะทุกคนโอ้โหคุณยาย Skibidi ดอมดอมไม่ได้ด้วยดอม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 ไปกันเลยไปกันเลยอุ่นนุนนุนนุนเราต้องไปหาใหม่แล้วล่ะทุกคนไปกันเลยไปกันเลยหาที่ใหม่ๆกันบ้างนะจะได้ดูนะไม่มีตัวเท่ๆตรงไหนอยู่บ้างไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลยหาตัวเท่ๆกันเลยหาตัวเท่ๆกันเลยตรงนี้เป็นประตูมิติเราเข้ามาแล้วตรงนี้เป็นทางไปแน่นอนเราก็ไปมาแล้วทางนี้เหมือนเดิมปึ้งกดเข้าไปเลยเราจำทางได้นะสตีฟใช่แล้วล่ะจำทางได้ทางง่ายๆนะใครๆก็จำได้ใช่เลยใครๆก็จำได้เราไปกันเลยนะเราต้องหาให้ได้มากที่สุดเลยล่ะกดปึ้งนี่ไง Skibidi อะไรละเนี่ยโอ้โหขอดูหน่อยคุณยายเหรอโอ้โหดูสิใส่แว่นหนาจังเลยโอ้โหน่าจะเป็นเด็กเนิร์ดแน่ๆเลยใครที่ใส่แว่นก็เท่จริงๆเลยนะครับทุกคนยูฮูเท่มากๆเลยโอ้แล้วเราก็มาถึงตรงนี้ได้ยังไงกันโอ้โห ไปใหม่เลยไปใหม่เลยไปกันเลยฟิวมาแล้วทุกคนแล้วเราก็มาเก็บตามเก็บกันเลยไงมาเลยมาเลยโอ้โหนี่ตัวอะไรสีม่วงๆแล้วเนี่ยโอ้ไปกันเลยไปกันเลยหาตัวใหม่ๆกันนะทุกคนไปกันเลยจืดจืดหาตัวใหม่กันหาตัวใหม่กันนี่ไงมีตัวให้เราเก็บแล้วด้วยกดเลยปึ้งได้มาแล้วโอ้โหเจ้าน้ำกิมเมคเชคแน่เลยแต่ตัวสีฟ้าทุกคนดูสิโอ้โหโอ้โหกระโดดดอมๆเลยกระโดดดอมๆดึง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 ไปหาตัวใหม่กันเลยปึ๊บมาเลยมาเลยมาเลยนี่ไงกดปึ้งโอ้โหตัวอะไรนะเนี่ยตาเดียวฟันแหลมโอ้โหเท่จริงๆเลยแต่น่ากลัวสุดๆเหมือนกันนะตรงนี้เป็นอะไรนะเนี่ยโอ้โหเจ้ากล้องหัวกล้องแมนโอ้โหเป็นกล้องวงจรปิดนะเนี่ยหัวกล้องวงจรปิดอย่างเท่เลยเท่มากๆเลยเราหาได้เยอะพอหรือยังล่ะสตีฟต้องหาไปอีกนะหาไปอีกเยอะๆเลยนะได้เลยได้เลยได้เลยกดเลยกลับร่างเดิมก่อนเลยนะปึ้งมาแล้วมาแล้วกระโดดไปเลยจึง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 ตัวนี้ให้เรากดสวิตช์ปึ้งแล้วก็เป็นอะไรนะเนี่ยจากลูกโป่งกลายเป็นโอ้โหหุ่นของเล่นไปกันเลยไปกันเลยนี่ไงกดปึ้งตรงนี้เป็นอะไรโอ้ไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เลยไม่รู้เลยตรงนี้ตัวอะไรแล้วเนี่ยโอ้โหมีเก็บอยู่ในขวดซะด้วยนี่ไงโอ้โหขอแปลงร่างหน่อยนะน่าจะเท่จริงๆเลยแต่ไม่มีอันไหนนะโอ้โหที่เราจะเล่นได้เลยเหรอเนี่ยโอ้แล้วเราก็ไปหาตัวใหม่กันเลยนะทุกคนไปกันเลยจืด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 ไปกันเลยไปกันเลยหาที่ใหม่ๆกันนะหาที่ใหม่ๆกันทุกคนกระโดดจึ้งข้ามมาได้แล้วไม่ยากเลยจริงๆด้วยตรงนี้เป็นอะไรแล้วเนี่ยแอบเข้าไปได้ไหมแต่ไม่มีอะไรให้เราเก็บเราไม่ไปเด็ดขาดเลยตรงนี้มีให้เก็บด้วยโอ้เจ้านกน้อยโอ้โหอย่างเท่เลยนกน้อยนกน้อยนกน้อยเก็บตรงนี้ต่อเลยโอ้นี่ไงมิสเตอร์แมคโดนัลล์โอ้ my god มิสเตอร์แมคโดนัลล์ขอดูหน่อยสิโอ้ฉันเหนื่อยเหลือเกินฉันเหนื่อยเหลือเกินการนั่งเฝ้าอยู่หน้าห้างฉันเหนื่อยมากๆเลยล่ะไปเล่นที่อื่นกันเลยนะตัวนี้เป็นอะไรนะเนี่ยให้เราเก็บเลยเก็บเลยโอ้โหเป็นเจ้าแมวน้อยน่ารักนะทุกคนเก็บเลยโอ้โหมีให้เก็บเต็มไปหมดเลยล่ะตรงนี้นะโอ้โหดูสิดูสิมีเจ้า3ตัวนี้ด้วยโอ้โหอย่างเท่เลยดูสิทุกคนดูดิตัวใหญ่อย่างเท่เลยสีเขียวเหลืองแดงน้ำเงินโอ้โหเต็มไปหมดเลยเราเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยจืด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 เก็บรัวๆเก็บรัวๆเราต้องเก็บให้ได้มากที่สุดเลยนะใช่แล้วล่ะใช่แล้วล่ะต้องเก็บให้ได้มากที่สุดเลยนะได้เลยได้เลยได้เลยไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลยปึ้งเก็บมาเยอะแล้วตัวนี้เป็นหุ่นยนต์เหรอเนี่ยขอลองแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์หน่อยโอ้เท่มากๆเลยเป็นหุ่นยนต์ตัวร้ายนะเนี่ยโอ้โหอย่างเท่เลยแต่เราไปที่อื่นไม่ได้แล้วล่ะทุกคนยูฮูไปกันเลยไปกันเลยนี่ไงมีทางให้เราเดินไปด้วยโอ้โหนี่ไง skibidi ลูกโป่งทุกคนไหนขอแปลงร่างหน่อยนี่ไง skibidi ลูกโป่งเท่มากๆเลยมีลูกโป่งด้วยเต็มตัวเลยเต็มตัวเลยตรงนี้ละอะไรละเนี่ยโอ้โหเป็น ขอดูหน่อยนะขอดูหน่อยนะตัวอะไรตัวอะไรโอ้โหเป็นหีบสมบัติแน่ๆเลยเป็นโดนัทแน่ๆเลยทุกคนไม่ใช่โดนัทหรอกแต่เป็นแฮมเบอร์เกอร์นะได้เลยเป็นแฮมเบอร์เกอร์นี่เองโอ้โหเราพูดผิดนิดหน่อยเองสตีฟใช่แล้วล่ะใช่แล้วล่ะโอ้โหแล้วเราไปหาตัวอื่นกันเลยนะได้เลยได้เลยไปกันเลยฟิวโอ้แล้วตรงนี้เป็นเจ้าตัวนี้อีกแล้วเราเจอกันอีกแล้วนะเพื่อนเราไปก่อนนะเราไปก่อนนะเราตั้งใจจะมาหา Skibidi ตรงนี้นะโอ้โหแต่เราคงจะเก็บไปหมดแล้วแน่ๆเลยทุกคนเก็บไปหมดแล้วแน่ๆเลยโอ้โหตรงนี้ไงกระโดดเลยจึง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 นี่ไงเราเข้ามาได้แล้วดูสิโอ้โห มีเจ้าหมาน้อยด้วยดูสิโอ้โหและตัวนี้เป็นอักษรตัว B โอ้ไปก็เป็นตัวนี้ได้ไหมตัวนี้คืออะไรโอ้โหนาฬิกาปลุกแน่ๆเลยทุกคนเป็นนาฬิกาแน่ๆเลยไปเลยฟิวมาเลยมาเลยตรงนี้ให้เราเก็บอีกแล้วเก็บปึ้งเรียบร้อยเราผ่านมาได้เราผ่านมาได้ไม่ยากเลยโอ้นี่ไงโอ้โห Skibidi หรือเปล่าไม่ใช่ Skibidi เราจะมาตามหา Skibidi เท่านั้นชิ้นส่วน Skibidi เราจะพอจะรู้นะว่าเป็นตัวอะไรบ้างนะทุกคนยูฮูโอเคนะครับทุกคนวิ่งไล่เราแล้วใจเย็นใจเย็นไปก่อนนะไปก่อนนะครับไปก่อนนะครับอย่านะครับอย่านะครับโอ้อย่านะครับอย่านะครับไปนะครับไปนะครับไปแล้วล่ะไปแล้วล่ะได้เลยได้เลยไปกันเลยไปกันเลยรุนนี่ไงเราผ่านมาได้แล้วเราต้องออกจากประตูนี้ไปกันเลยปึ้งเอาล่ะครับทุกคนเราถึงจุดจบกันแล้วใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมันด้วยนะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายฟิว